Hey, you're ready back to back. Death times are running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
โอเคมาไม่มีใครไม่ไม่ไม่มีใครมากับเราเราเราก็ไปของเราเอง เราจะไปกันที่ Diamond City ได้แล้วก็คือตรงนี้ อ่ะ mark ไว้แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายโอเคจัดไป ด็อกมีดทำไมทำกับพ่องี้ด็อกมีด โอเคเราก็จะมีปืนพกปืนพกแล้วก็ปืนพก อันนี้กระสุนปืนพกเริ่มเยอะแล้วใช้ปืนนี้แล้วกันปืนพกกระสุนปืนนี้ ไอ้ปืนไปไรเฟิลไอ้ปืนไปพกเนี่ยเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว ปืนบีมันก็ดีไงปืนบีมันเหมาะปืนมีมันเหมาะไว้ยิงไงพวกอันนั้นไงพวกป้อมปืนจะดีมากๆตรงนี้ปะ ตรงนี้แหละโอเคเลี้ยวลงนี่แหละถูกแล้วโอเค ไปสู่ Diamond City ตึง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  โอ้ ศพ <laughs> ช่างมัน บอกตรงเลยคือจริงๆก็อยากจะเปลี่ยนชุดนะ <laughs> เอาจริงชุดแล้วก็ตัวใหญ่ๆพี่อยากเปลี่ยนเสื้อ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 เกราะมากกว่าเกราะแม่งใหญ่มาก เกราะมันใหญ่มันไม่เท่ไงอยากใส่ชุดพลิ้วๆเสื้อคลุมเลยไม่มีอ่ะมีแต่ชุดอย่างเงี้ย นะป้องกันมันเยอะดี โอเค Diamond City ข้ามาแล้วเนี่ยชี้ป้ายชี้ Diamond City ทางนู้น โอ้ shit fuck พวกมึงอีกแล้วเหรอ เรามีปืนไรเฟิลไม่ใช่เหรอเออ hunting rifle ไหนวะ เน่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  จัดไป เน้นระยะไกลก่อนเข้าไปโดนลุมไม่เอา แม่งไม่เข้ามาเลยเว้ย อ่า โอเค เอาเป็น อ่า มาลองแมกนัมดูบ้าง อ้าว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  อ่ะโดนไหมไม่โดนด้วยอ๋อ เห็นไหมไม่อยากเข้าไปหามันมัน มีเป็นสิบคนแล้วมันใส่เราอ่ะเราเข้าไปไม่ได้เข้าใจไหมไม่มีจังหวะเข้าเลยอ่ะแหม โอเคกลับมาที่เดิม save ก่อนอืม ควักปืนมาเตรียมพร้อม เอฟ พี เอส โหมดดีกว่าช่วยได้เยอะกว่า นะ นั่นศัตรูปะไม่ใช่นะ ไม่พี่ตาฝาดโอเคแต่ขวาเนี่ยเจอแล้วล่ะ นั่นไงซับวันเดย์มาแก เราจะเข้าไปแบบเข้าไปตุ๋ยมันทีละตัวได้ไหมแบบว่าเรา มันเยอะกว่าเราหลายเท่าตัวมากอ่ะเราอยากจะเข้าแบบว่าตีทีละตัวได้ไหมไม่มีทางเข้าทางอื่นเลยเว้ย โอเคทางเข้าทางนั้นทางเดียว เออ ไม่อยากเข้าไปตีมันเลยอ่ะจริงๆเราข้ามไปก็ได้นะแต่ว่าอุตส่าห์เจอแล้วอ่ะ แวบแวบแวบ มึงลงมาหากูสิแน่จริงมึงลงมาหากูสิ เออกล้าเปล่าอ้าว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  ไหนวะ ไหนวะนี่ไง โอ้ยปืนแม่งไม่ได้ดีเลยปืน ปืนกูไม่ได้ช่วยเฮียเลยเลยจริงปืนพี่ไม่ช่วยเฮียเลยจริงตอนนี้ นี่เราติดสถานะ นี่เราติดอ๋อเราเป็นโรคไอ้เราอะไรนะเราเรากำลังติดเสพเสพติดใช่ไหม status เราเลยลดลงใช่ป่ะ โอเค ให้ตายเถอะชีวิตเรา มีอะไรกินบ้าง blood pack ไม่ต้องเอาแดก แดกเชี่ยอะไรดี Purify Water อืมสักนิดแล้วกัน สักกรึบ อ่ะโอเคหนึ่งศพ เก็บไปแล้วหนึ่งคน ตัวแรกเก็บไปก่อน ตัวต่อไปอยู่ไหนนี่ไง ปืนกระสุนกูเยอะไม่ไม่มีปัญหาแล้วเฮ้อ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 ตะลุงตุงแช่ มึงเจอ skill ตะลุงตุงแช่กูอันนี้ศพใครเนี่ย โอเคอีกตัวนึงอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างอีกตัวนึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลัวนะเนี่ยโอ้ shit นี่ไง อ่ะโอเคอ้าวอ้าวอ้าวใครยิงข้างหลังครับอ่ะ มีข้างนอกอีกตัวหนึ่งเหรอ แดกน้ำเปล่าไปโอเค ไหนวะ โอ้โอ้โอ้ใครยิง super mutant อีกนะโอ้โห เอาไงดีวะ อ้าย อ้ายเจ็บ เจ็บวุ้ย แดกอันนี้ก็ได้มา อ่าเอาเป็นโกรไซ โอ้ shit อืม อ่า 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 โอ้ยมันยิงจนหน้าแหกเลยเราโอ้ยหน้าแหกแล้วมึน อ่ะ โดนไหม โดนสิ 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 โดนสิโอ้ shit reloading cover me โอเค โอ้ shit เอาปืนนี่มา อ่าโอเคตายแล้วอ่า อ่า อ่า สู้แบบว่า มากอะพี่บางทีพี่รู้สึกตัวพี่สู้แบบแบบไล่แบบไล่แบบ เขาเรียกว่าไงนะสู้แบบว่าหมดหมดหนทางจริงอะตอนนี้ โอเคเคลียร์ซะก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บ หมดยางศัตรูแถวนี้ หมดแล้วเยี่ยม Bottle cap บราวไปดิ ไปดีวอเวอร์ โกรไซไปดีวอเวอร์อีกแล้วเหรอ เรามีแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วกัน โอ้ยมึน โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Recoilless Hard Automatic ปืนกลเหรอ เอามามาเอามาก่อนก็ได้ โอ้ยมึน เราคือเราโดนยิงจนจนจนหน้าแหกไงเข้าใจไหมจนหน้าแหกมันเลยอันนั้นอ่ะมันเลยเกิดอาการนี้เป็นระบบเป็นระบบของเกม Fallout นะก็คือถ้าโดนยิงที่แขนและแขนขาดก็จะเล็งเป้าไม่ได้อะไรเงี้ยเออเกมประมาณนี้น้อง แต่ถ้าหากว่าอะไรนะถ้ายิงยิงจนขาขาดก็วิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้ แม่พวก mutant แม่งไม่ให้ของอะไรเท่าไหร่เลยเว้ย ไม่ค่อยคุ้มเลย cigarette เอามา เรียบร้อยเคลียร์แล้ว โอเค คืออย่างที่ว่าเรามาคนเดียวเราสู้ได้มันเริ่มมันลุมเยอะเราสู้ไม่ได้อะพวกเนี้ยเสียเปรียบมากๆเวลามันโดนมันลุม save แน่นอนโอเค โอ้ shit อ่า โอ้ยเอาอีกแล้วอ่า จี๊ดเลยกู ปี๊ดอะปี๊ดอีกแล้วว่ากู แถวนี้มีจุดให้เราแบบว่า save ของอะไรไหม Vault-Tec lunchbox เย้ได้อะไรวะ Dandy Boy Apple เอามา เค็มเอามา มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรละ ไม่มีไม่รู้ว่าระเบิดอยู่ไหนบ้างอ่ะเราก็กลัวๆเนี่ยบอกไว้ก่อน มีอีกไหมไม่มีนะ ที่เนี่ย What the fuck หยุดหยุดเลยมึง หยุดเลยมึง หยุดเลยมึงเอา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  โอ้ยยังปาระเบิดมาอีกโอ้ยพี่เอ้ยมาอีกเร็วเลยระเบิดเนี่ย โอเครอก่อน อ่าไฟไหม้โอ้ shit โอ้ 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 shit โอเครอดรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่มึงยังจะตามมาอีกเหรอ อ่าขาหักโอเค เอาเหรอเอาเหรอ โอ้ยเจ็บ อ่า ขาหักเว้ย เอากินยาซะหน่อยแล้วกัน จะได้หาย โอ้ต้องเจอแก๊งนี้อีกเหรอ มา super mutant อีกแล้ว เลเซอร์ดิ อ้อมมันตีมันอ้อมมันตุยแล้วปะเนี่ย อ้อมมันตุยแล้วปะเนี่ยไม่มั้งไม่มีทางให้อ้อมนี่หว่าโอเค น่าจะมาได้ทางเดียวแหละมั้งลักษณะแล้ว จ้าจ้าจ้า human นี่แน่ มันเหมือนมันจะลงมาหาเราปะเนี่ย มันยิงจากไหนวะเนี่ยกลัวนะเนี่ยโอ้จากนี้ ปึ๊บปึ๊บปื๊ดปื๊ดปื๊ด ยิงหัว critical shot เพี้ยหนึ่งนัด แดกซะ โอเคมีตรงไหนอีก มันยังเดินอุตส่าห์เดินอ้อมมาหาเราอีกไม่น่าเชื่อแม่ง มึงลงทุนไปไหม อ้าว อ้อยระเบิดอีกแล้วว้ย เต็มหน้ากูเลย มึงช่วยหยุดปาระเบิดก่อนได้ไหมไอ้พอ มันจะอ้อมมาทางนี้ป่ะมันจมอ่าใช่ในทางนี้อ้อมได้โอเค พื้นที่เป็นตรอกด้วยอะ
You disappear! No fair!
โอเค แวบ แวบ ชิตยิงไม่ได้ ชิต เกิดอะไรขึ้นโอ้ย ไอตัวบนเนี่ยไอตัวบนเนี่ยเก็บไปก่อนโอเค โอเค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  โอเคโอเครอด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  อ่ะโอเค จริงๆพี่จริงๆพี่ก็ควรจะเล่นสายแบบว่าธรรมดาไม่ไม่น่าเล่นสายลักเพราะพี่ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ข้าวไอ้แวดยิงเท่าไหร่ช่วงนี้ คีวอลมันนี่เอามา อ่ะ เข้าโอเค เข้าข้างในอีกแล้วไอ้เราก็ไม่ได้เตรียมตัวจะต้องเข้าข้างในตลอดเลยเนี่ย สวัสดีครับโอ้โหนี่ศพใคร เสื้อมีทรงมีเสื้อให้ด้วย เฮ้ย Stimpak สองเอามา มีเนื้อเลสแต็กมีด ไม่เอาไม่อยากกินเนื้ออย่างนี้เน่า บล็อกเอามา อ่าเรามีตอนนี้เราก็เกิดแล้วนี้เราเกิดอาการติดไอ้ยานั้นใช่ไหมไอ้ยาที่เราใช้ฉีดไอ้ไซโคใช่ป่ะเราต้องหาทางแก้ด้วยใช่ป่ะเพราะไม่งั้นมันจะลด status เราไว้ ลด strength ลงอ่ะ ไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน Day Tripper บวก luck charisma ลด strength อีกแล้วโอ้โหให้ตายเถอะ Instant Match กินไปก่อน ของฟรีๆกินไปก่อน อ่ะให้มันเต็มไปก่อนตอนนี้เลือดเราต้องการ เผื่อบวกกับใครจะได้บวกได้ มีของอะไรไหมไม่มีโอเคขึ้น โอ้ชิต นี่อะไรเนี่ยกระดูกโอเค มาเอาปืนนี้อันนี้อะไร cigarette เอามาบุหรี่ นี่อะไร extinguisher
Sound, what is it?
What is it shit มึงอย่ามาใกล้ๆกูนะกูเสียว อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ห้องน้ำอะ
Must have been nothing.
<laughs> มันอยู่ไหนอะ cleaner มีศพตรงนี้ด้วย นั่นไงอ๋ออยู่ข้างล่าง ข้างล่างเหรอเราก็เดินผ่านข้างล่างอะไรมาแล้วไม่ใช่เหรอมันมันยังอยู่ข้างล่างอีกอะ
Something there.
อ๋อมันออกไปเนี่ยมันแป๊บเมื่อกี้นั่นไง เดี๋ยวโอ้โห อ้าว อ้าว อ่ะโอเคมึงตีกูแขนหักอีกแล้วเหรอแขนกูหักอีกแล้วนะเนี่ยเพิ่งจะหายไปหักอีกแล้ว อ้อยแขนกูอ้าวเช็ดโทษ อ๋อทางนี้ได้โอเคเดี๋ยวเราเดินค้นของก่อน นี่ก็ ออกใช่ไหม อืมมีอะไรกินไหม Liquid Bottle ไม่เอาไม่มีอะไรให้กินเลย ไป เออ <laughs> ยังรอดอีกนั่นเราก็ไม่น่าเชื่อนี่ ตีกับมิวแทนตั้ง สามสี่ ตัว โอเค อือหือ โอเคแขนหายแล้วหายเจ็บหายปวดแล้วอ้อขึ้นมาตรงนี้นี่เอง ก็ดีนะ Explosive Box นี่ไม่น่าแม่งปาระเบิดมันเหลือเกินแม่ง โอ้โห อ่ะปะโถเอ้ย อ่ะ โอเค ไม่น่าแม่งปาระเบิดกันมันเหลือเกินมันมีกล่องระเบิดโอเค เอามา ระเบิดช็อตไฟอัตโนมัติเลย โอเคเคลียร์ที่นี่เรียบร้อย อืมลงละไปเดินทางกันต่อ Diamond City ยังคงรอเราต่อไป จะถึงเมื่อไหร่นี่ <laughs> จะถึงเมื่อไหร่นี้ ผิดทางครับโอเคครับขอโทษ <laughs> ขอโทษครับที่เดินผิดทางครับขอโทษครับ ชีวิตการเป็น wanderer นี่ลำบากเนาะ เดินมาเจอ yes discover อีกแล้วเยี่ยมจะได้ warp ได้จะได้ fast travel ได้ เดี๋ยวพี่ว่าพี่เข้า Diamond City เสร็จแล้วพี่ค่อยโอ้โอ้ shit ของของเราหรือของศัตรูแค่นั้นแหละ คือมันจะยิงเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละพี่สงสัย ไม่มั้ง save ใช่ save ก่อน น่าจะไม่อ้อเนี่ยของพวกนี้ใช่ไหมสวัสดีครับ
Looking for Diamond City?
Diamond City
Just follow the signs.
ตามตามป้ายไปก็แล้วกันอ๋อโอเคเกือบยิงเลยไหมเออไม่ดีนะ save ก่อน ถึงแล้ว Diamond City เย
Here the different raider groups are carving up Concord like Christmas
่
What do you mean you can't open the gate?
turkey.
What
Stop
Piper
I'm standing out in the open here for crying out loud.
I got orders not to let you in, Miss Piper.
อ๋อมีคำสั่งไม่ให้คุณเข้ามิสเตอร์
Sorry,
คุณไปเปอร์ครับขอโทษด้วยฮะทำงานตามหน้าที่
just doing my job.
Ooh, just doing your job. Protecting Diamond City means keeping me out, is that it?
อ่าปกป้อง Diamond City ด้วยกันให้
<laughs> Oh, look, it's the squirrely reporter.
ฉันออกมาให้ไม่ให้ฉันเข้าไปงั้นเลอะอะไรเงี้ยอ่ะ
Ooh.
I'm sorry, but Mayor McDonough's really steamed, Piper. Saying that article you wrote was all lies.
อือฮึ
The whole city's in a tizzy.
What the fuck อ่าฮะ
Ugh! You open this gate right now, Danny Sullivan.
ครับ
I live here. You can't just
อยู่ที่ นี่อ่ะฮะ
lock me out.
ออกจากที่ไม่ได้นะยะอ่ะ
Open this gate right now!
ครับ สวัสดีครับ
You.
อ่ะ
You want into Diamond City, right?
อยากเข้า Diamond City ไหมอ่ะฮะ ก็ เออก็อยาก เข้าครับมา
I just got here, but yeah.
Shh.
อือฮึ
Play along.
เล่นด้วยกันนะโอเค
What, what's that? You said you're a trader up from Quincy?
นั่นอะไรนะ อ่าฮะ เหมือนจะมีคนค้าขายอะไรเงี้ย จากควินซี่
You have enough supplies to keep the general store stocked for a whole month?
อ๋อ จะมาส่งจะมาค้าขายที่นี่งั้นเหรออ่า เอา
You hear that, Danny?
ได้ยินไหมแดน นี่อือฮึ
You gonna open the gate and let us in, or are you gonna be the one talking to crazy Myrna about losing out on all the supply?
ตัวพาเราไป หน่อยเร็วอ๋อจะ มีคนมาขายของ อ่ะ
Jeez, all right.
เอ้าอีนี่ใช้กูเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรพี่ว่าก็โอเคนะ
Need to make it personal. Give me a minute.
จะได้เข้าง่ายๆไม่ต้องหาเรื่องเยอะ เปิดแล้ว เยี่ยม
Better head inside quick before old Danny catches on to the bluff.
อือฮึ เห็นรู้สึกว่าปอยเปอร์ไปเปอร์เป็นนักข่าวใช่ปะเห็นว่างั้นพี่จำได้อ่ะฮะ อ่ะเชิญคุณก่อนเลย
You first.
Wouldn't have it any other way.
ไป คุณเธอก็สบายใจเหลือเกินนะแม่
Piper, who let you back inside?
ไปเปอร์ใคร ปาให้คือเข้ามาอ่ะ
I told Sullivan to keep that gate shut.
ฮะ บอกแล้วไงว่าให้ปิดประตูให้แน่นนะฮะ
You devious, rabble-rousing slanderer. The level of dishonesty in that paper of yours. I'll have that critter
อืมใครจะไปสนใจไอ้
Ooh, that a
scrapped for
ข่าวของเธอมัน
statement, Mister
parts.
เป็นข่าวไม่ดีอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
McDonough? Tyrant mayor shuts down the press.
อืม
Why don't we ask the newcomer? You support the news?
ไม่ถามคนนี้บ้างล่ะคิดไง บ้างกับมิสเตอร์แม็
Because the mayor's threatened to throw free speech in the dumpster.
กดอแม็กโดนัลด์คนเนี้ยฮะ ให้บอกว่าชอบข่าวกับไม่ชอบข่าวเอ่อ ชอบก็ชอบไม่ว่า กัน
Always believed in freedom of the press.
อ่าเชื่อเรื่องอะไรนะว่าใครก็
Oh, I didn't mean to bring you into this argument, good sir.
มีอิสระในการ ที่จะอ่านข่าวอะไรงี้ได้อะฮะอยู่แล้ว
No, no, no. You look like Diamond City material.
คุณเหมือนจะเป็นคนของ Diamond City เลย
Welcome to the great green jewel of the Commonwealth.
อะไรเงี้ยยินดีต้อนรับสู่ Green Jewel เพชรสีเขียวแห่ง Commonwealth แห่งนี้ฮะ
Safe, happy, a fine place to come. Spend your money.
อ๋อ
Settle down.
จะพัก ผ่อนที่นี่จะซื้อจะซื้อ
Don't let this muckraker here tell you otherwise, all right?
ค้าจะค้าขายกันที่นี่ ก็ได้อะไรเงี้ยอ๋อโอเคอือฮึ อ่า ก็ฟังดูดีฟังดูดีฟังดูดี
I'm sure your city's a great place.
อืม
<laughs> Yeah, greatest house of cards in the Commonwealth. Until the wind blows.
จ้ะ
<laughs> Now,
นี่ก็เป็นเหมือนเมืองเมืองนึงใช่ไหมอะไรเงี้ยอ่ะ
was there anything particular you came to our city for?
มาทำไมเหรออะไรเงี้ยมา หาคนหาย
I'm trying to find someone.
อืมหาบางคนอยู่
Trying to find someone? Who?
ใครเหรออ่าลูกกู ครับ
My son, Sean.
ชอน
He's less than a year old.
อายุต่ำกว่าปีนะฮะ
Wait, your son's missing?
Oh, you hear that, McDonough?
ได้ยินไหม แมคโดนัลด์
What's Diamond City Security doing to help this man, huh?
นะฮะ
This isn't the first missing persons report to come through here, and now we have an infant who's been taken?
อ่าพวก นี้มันไม่ช่วยคนคนนี้ บ้างเลยอะไรเงี้ยอ๋อเห็นไหม เขาไฟเปอร์ก็ ช่วยเราเห็นไหมแบบว่าจากทำข่าวก็รู้อยากทำ
Don't listen to her. While I'm afraid that our security team can't follow every case that comes through, I'm confident that you can find help here.
ข่าวแหละเออเอาเรื่องของมึงแล้วกัน อ่าฮะ
Diamond City has every conceivable service known to man. One of our great citizens can surely find the time to help.
อ๋อเนี่ยก็แนะนำว่าเราหาหาคนด้วยอะไรเงี้ยใครช่วยได้ บ้างถามหน่อย
Well, sure. And a mayor of a great city must know everyone. Who can help me?
อ่า
Oh, I'm sorry, I don't have time for any more questions.
เฉียด ไม่บอกอีก ไม่ติดอีกแล้ว
I'm a busy man.
พี่ไม่หมอ เล่นสายลักกันจะว่า <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งห่วย
Enjoy your stay in our fair city.
แตกห่วยแตกห่วย แตกลงเรื่อยๆเนี่ย
This is ridiculous. Diamond City Security can't spare one officer to help?
อืมไม่เห็น
I want the truth now.
Diamond City ไม่เอาคนมาช่วยบ้างเลยเหรอ อะไรเงี้ย
What's the real reason security never investigates any
ลูกเขาหายนะเว้ย อะไรเงี้ยอ่า
I've had enough of this, Piper.
crimes?
From now on, consider you and that little sister of yours on notice.
Yeah, keep talking, McDonough. That's all you're good for.
อืม
<laughs>
Mmm, a big Diamond City welcome from the mayor.
แหม ติ๊ก
Do you feel honored yet?
อะไรนะ ท่านนายกของ Diamond City มาขอบคุณ เลยนะไม่น่าเชื่ออะไร
Look, I gotta go get settled in, but, um,
เงี้ย มาต้อนรับเลยนะอะไรเงี้ยต้อนรับได้แบบแย่มากเลยเราอุตส่าห์จะถามหา
stop by my office later. I've got the idea for an article you'd be perfect for.
เด็กลูกเราเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอเซ็งโอเค go to all Piper office จ้ะจัดไปค่อยๆเดินไปก็แล้วกันที่ๆคือก็ไม่ใช่ว่าพี่สนับสนุนเรื่องอะไรนะเรื่องตัวละครพี่แค่ไปเปอร์เป็นผู้หญิงพี่ก็โอเคแล้วโอ้เชิดจะปิดประตูทำไมเราก็โอ้เปิดเปิดประตูสิครับเออนั่นแหละไปไม่เป็นไรมากพี่ไปคือเอาจริงแล้วพี่ดูพี่ว่าพี่ก็ชอบไปเปอร์นะอืมแบบว่าแนวแบบ character ผู้หญิงแบบว่าสู้งานอะไรใช่ไหมเออแต่คงเอาเป็น companion ไม่ได้เพราะพี่เอา up skill Lone Wanderer ไปแล้วไงจริงปะคงต้อง up เอาอะไรไม่ได้ตอนนี้รอด็อกมีดกลับบ้านจะไปเอาด็อกมีดกลับมาสักทีเนี่ยมาจะดึงโอเค Diamond City Discover Diamond City แล้วเย่เยี่ยมที่นี่มีอะไรบ้างเป็นเมืองเมืองนึงมันคือสนามกีฬาใช่ไหมเนาะแล้วก็เหมือนกับคนมาอยู่ที่นี่กันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอือฮึไม่ธรรมดาแล้วเจ๊จะ ไปไหนอีกไกลไหมครับ
Hey, Piper.
ไปเปอร์ครับ
I gotta check a few things first. We'll talk later.
เดี๋ยวค่อยคุยกันจ้ะได้จ้ะเอาไงก็เอาค่ะเฮ้ยอืมนะ
Piper, you're back!
ไพเปอร์เธอกลับมาแล้วอ่าอ๋อนี่น้องนี่น้องสาวใช่ไหมอือฮึแหมเป็นพี่น้องคู่เอาอือฮึ
Hey, kiddo.
ว่า ไง
How are the paper sales?
ข่าวเป็นไงบ้างข่าวใครได้เท่าไหร่มากได้ได้เท่าไหร่แล้วอ่าฮะ
Well, presses are getting overloaded. That motor is going to go soon if we don't replace it.
อือฮึ
Uh, you've been saying that for weeks and the old girl still keeps cranking. Stop worrying so much.
อ่าฮะ
I gotta head into the office.
ก็คงจะมีใครมาอ่านข่าวเธอหรอกมั้ง
You start whistling if you see any angry politicians coming our way.
แหม
Why? Is something wrong?
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
Piper?
เอา
<gasps> Is the Institute spying on your home? Read the public find out.
Institute พยายามมาที่มาแอบดูบ้านของเธออ่ะ โอเค
I think that article is
ตอนนี้ quest แล้วคือไปกับไปเปอร์ใช่ไหม quest เราตอนนี้ มีอีกอ๋อมีภารกิจหนึ่งขึ้นมาอีกเว้ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวไปกับไปเปอร์ก่อนก็แล้วกันไหนๆก็มาแล้ว โอ้ หลายเรื่องเหลือเกิน อ่ะเข้าไปเอาเข้าเข้าสิครับ รอตั้งนานไม่เข้าซะงั้นนะอุตส่าห์กดเปิดประตูตั้งนานแล้วแหมมันว่าจะเข้าไปแล้ว อ่าไปเปอร์ครับ ออกมาซ่อมไอ้เครื่องพิมพ์ พิมพ์หนังสือพิมพ์ใช่ไหม
Glad you dropped by. You holding up, Blue?
ว่าไงบ้าง อะไรบ ลู
Why are you calling me that?
'Cause you're a vault dweller?
อ๋อคุณเป็น Vault Dweller ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
I know you're not wearing your blue jumpsuit right now, but the Pip Boy and that fish out of water look,
ใส่ จัมสูทสีสีฟ้านั่นใช่ไหมอะไรเงี้ยฮะ
dead giveaways. So here's the deal.
เรียกว่าเราเรียกว่าเราเรา เราว่าบลูใช่ไหมล่ะฮะ
I want an interview. Your life story in print.
เอางี้ดีกว่าเรา ขอฉันฉันขอ interview แบบขอสัมภาษณ์นิด
I bet Diamond City had a little outside perspective on the Commonwealth.
หน่อยเกี่ยวกับ ชีวิตของคุณ จะได้ปริ้นแบบว่าเป็นหนังสือพิมพ์มาให้คนได้อ่านที่นี่อะไรเงี้ย
You do that, and uh, I'll tell you what,
ถ้าทำนั้นแล้วก็ฉันจะช่วย คุณนะฮะ
I'll come with you. Watch your back while you get used to the world above ground.
ระวัง หลังให้คุณเสมออะไรเงี้ยอ๋อจะ ก็คือถ้าทำ quest นี้ก็จะเป็นนั้นใช่ไหมจะเป็น companion ได้ใช่ไหมโอเค ได้จัดไปไม่ว่ากัน
All right, Piper. I'm in.
Good.
จัดไป
Let's get down to business.
มา
So, I know you're from a vault.
ค่าสงกรานต์ฟรีอย่าลืม
How would you describe your time on the inside?
ได้สาวด้วยโอเคพี่ยินดีไปเปอร์พี่ก็โอเคนะ อ่า คิดว่าไงบ้าง อ่า เราถูกแช่ แข็ง
My family and I were frozen.
อือฮึ
I didn't spend much time in the vault.
ไม่ได้ใช้เวลาในอยู่ในวอลเท่าไหร่หรอกอือฮึ
Wait, <laughs> they boxed you up in a fridge?
เอาฉันเอาคุณเข้าไป ใน
The whole time?
ตู้ในตู้เย็นเลย นะตลอดเวลามัน
Are you saying you were alive before the war?
เลยเหรออือฮึ ไม่น่าสินะไม่ไม่น่าล่ะคุณถึงสามารถอยู่มีชีวิตอยู่มาได้ถึงตอนนี้อะไรเงี้ย อ่าสงครามสงคราม อะไร
The war? Which war?
สงครามไหน อ่ะ
The one that gave us this lovely landscape of demolished buildings and nuclear radiation every ten feet?
อ่า สง สงครามที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้นี่ ไงอะไรสงคราม นิวเคลียร์อะไรเงี้ยฮะ
You're telling me you saw everything before they blasted it into pieces?
เห็นอะไรบ้างก่อนที่ระเบิดจะลงอะไรเงี้ยเห็นสิ
Yes. I'm over two hundred years old.
อายุกูสองร้อยกว่าปีนะรู้ไหม
Oh my god.
พระเจ้าช่วย
The man out of time.
คุณเป็นบุรุษผู้หลุดจากเวลาจริงๆ อะไรเงี้ยอ่ะฮะ
So, you've seen the Commonwealth, Diamond City.
งั้นคุณก็เห็น Common Ball Diamond City แล้วสินะอ่าว่าเป็นยังไงคิดไงกับชีวิตเก่าๆบ้าง
How does it compare to your old life?
อ่า มันห่วยมาก
We were all living in rusty shacks, killing each other.
ฆ่าคนเป็นว่า เล่นเป็นผักป่าพระเจ้าช่วย
Oh, God, the smell.
Okay.
กลิ่นนี้ต่างหาก
Well, that's gonna be a fun one to quote.
อืม
Now, I already know you're looking for your son,
ก็จริงนะ ชีวิตก่อนกับชีวิตตอนหลังมันแตกต่างกันเยอะมาก
Sean. Do you suspect the Institute was involved in his kidnapping?
นะฮะ คิดว่า Institute เกี่ยวข้องกับการขโมยตัวลูกคุณไหม Institute คืออะไรอ่ะ
The Institute? Who are they?
คือมันพวกที่พยายามสร้างกันใช่ไหม
That, Blue, is the biggest mystery in the Commonwealth.
อะไรเงี้ยฮะ อืมมันเป็น
No one really knows who
อะไรนะ ความลับยิ่งใหญ่ของ Commonwealth แห่งนี้อะฮะ
or where they are, but their handiwork is all over.
Synths.
พวก synth synthetic people อ่า
Synthetic people. Sent from their hidden labs to do the Institute's dirty work.
ถูกส่งมา จาก Hidden Lab จาก Lab Lab จาก Lab ความลับของพวก Institute เอา
Sometimes they even replace a person with a synth double.
มาเพื่อบางอย่างอะไรเงี้ยฮะ
A little covert agent no one would ever suspect.
มา เพื่อทดแทนมนุษย์ที่นี่อะไรเงี้ยฮะ
Now, not everything that goes wrong has the Institute behind it, but there's always a chance.
Institute มัน ฟังดูเหมือนคนพวกตัวร้ายเกมนี้ไม่รู้ว่าเออมันแบบ
That's why I'm asking.
มันพยายามจะครองโลกลึกๆอะไรเงี้ยฮะงั้นก็อาจจะใช่ แหละทางนั้นไม่รู้เหมือนกัน
It sounds like they might be.
Not even a baby is safe from them.
ผมว่าลูกคุณจะปลอดภัยนะอะไรเงี้
And people wonder why I can't just look the other way.
ยฮะ
For the last part of our interview, I'd like to do something different.
อ่ะ คำถามข้อสุดท้ายอ่ะ
I want you to make a statement to Diamond City directly.
อยากพูดให้พูดตรงๆเกี่ยวกับ
The threat of kidnapping is all but ignored in the Commonwealth.
Diamond City เลยอะไรเงี้ยฮะ
Everyone wants to pretend it just doesn't happen.
อือฮึ
What would you say to someone out there who's lost a loved one but might be too scared or too numb to the world to look for them?
จะบอกใคร บ้างที่เกิดว่าคนที่ เสียคนรักไปอะไร เงี้ยรู้สึกยังไงบ้างนะฮะอ่าอย่ายอม แพ้
No matter how much you want to give up, don't.
อืม
You have to have hope that you'll see them again.
อย่าเสียความ หวังจงหวังไว้แล้วมันจะเป็นไป ได้จง believe
Or at least that you'll know the truth.
อือฮึ
A strong note to end on, Blue.
สักวันความจริงจะกลับมาอืม
Thanks. That's everything.
ขอบคุณมากอะฮะ
It's gonna take some time to put this all together, but I think your story can make Diamond City plenty to talk about.
ใช้เวลาสักสัก พักในการเขียน ทั้งหมดมารวมกันอะไรเงี้ยโอเค
Look, about your son.
เกี่ยวกับลูก ของคุณนะฮะ
I didn't know if you were on the up and up before, didn't want to waste my friend's time, but
ไม่อยากเสีย เวลา เพื่อนแต่ว่าคิดว่าช่วยฉันช่วยฉันช่วยคุณได้
I think he can help you. His name's Nick Valentine, a detective extraordinaire.
เขาชื่อว่านิกวาเลนไทน์เป็นนักสืบที่นี่ อ๋อไปที่ออฟฟิศของเขาสิ
Got an office here in Diamond City.
ที่ Diamond City แล้วก็ตามไอ้นีโอไอ้แสงไฟป้ายไฟไปอะไรเงี้ยฮะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
Just look for the neon sign with the heart in it.
Thanks, Piper.
คุยเขาอือฮึ
I'll talk to him.
คุณมาไปเปอร์อ่า
He'll like you. He's got a soft spot for the hard luck cases.
อืม
Anyway, I agreed to come with you, right?
ต้องไปหา นักสืบต่อทีนี้เราเจอนักข่าวเจอนักสืบต่อทีนี้อ่ะเข้าไปอ่ะ
Watch your back. Just say the word when you're ready. I can't wait to see where the story goes next.
อ่าให้บอกได้ถ้าอยากให้ไปช่วยอะไรเงี้ยอ่าโอเคไม่เป็นไรพอดีว่าพี่ก็โลมอนเดเลอร์นะขอโทษพอดีกูเป็นโลมอนเดเลอร์ dirty water เอามาเผื่อแดกโอเคนะเรียบร้อยจบภารกิจไปซึ่งก็เดี๋ยวโอ้โอ้มี Piper Terminal ด้วยก็คงเป็นเรื่องราวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเกี่ยวกับ synthetic นี่ไงใช่ไหม companion file นู่นนี่นั่นของ Piper เขียนไว้ว่ากันไปโอเคช่างมัน
Let me know if there's anything I can do to lighten the load, or, you know,
โอ้กระสุนปืนฟรีขอบคุณ ครับ
if you need anything proofread.
Stim Pack ฟรีขอบคุณครับ Purify Water P เซตเซต Piper เซต Dirty Tan Suit ชุดยังไงวะชุดสูทอะไม่เอามีปืนด้วยไม่เป็นไร Piper เก็บไว้กับปืนพี่มีเยอะแล้วปืนพี่
Well, if anyone could figure out a good use for it.
ไม่ขึ้นมาบนนะ โทษแหมเราก็นิดนึงอุตส่าห์แบบว่าไหนๆก็มันก็ให้ฟรีแล้วเราก็เอาสิครับจะเหลือเหรอ Bobby pin duct tape ฟิลเอามาให้หมดช่วยไม่ได้ก็มึงให้กูเก็บอะถ้ามึงขึ้นว่า steal กูก็ไม่เก็บหรอกจริงๆไม่โดหรอกเดี๋ยวนี้มันมากับเราปะเนี่ยไม่ได้มาใช่ไหม status ยังยังอยู่โอเคยังอยู่โอเคไปไปหาไปหาตาวาเลนไทน์ได้แล้วมั้งถึงเวลาแล้วมั้งวาเลนไทน์เนี่ย โอเค ซึ่งก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมพี่ไม่มีไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพี่ก็คงจะไปนั่ง live stream ต่อแล้วนะครับผมโอเค อย่าลืมชอบก็ like subscribe favorite จะเคยใช้เช่นเคยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมบ๊ายบาย นี่ว่าแหละพี่ก็เล่นตัดตัดไปเรื่อยๆพี่ก็เล่นยาวๆแล้วก็ตัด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 ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเป็น Fallout แบบ long play หน่อยๆแล้วกันเนาะโอเคป่ะ
I hear there's a bar in the old theater district that's for raiders only.
ครับ
The Combat Zone. I'd stay clear if I was you.
Combat Zone ครับ อย่าไปยุ่งตรง Combat Zone นะอะไรเงี้ยอ๋อ Explore the Combat Zone ให้กูไปซะภารกิจให้กูไปซะโอเค จบพอละบ๊ายบาย